เออโอ้ยเจ๊ได้หนังสือเลยเจ๊แล้ว โอ้ ยะ เอออยู่ทรงเสด็จบัตร กัดบันกรุ๊ปสองบัตร
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา แนะนำหน่วยหนังนะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ มีการพากย์เสียง ภาษาพื้นบ้าน เยอะที่สุดน่าจะในประเทศไทยนะครับ หน่วยนี้ก็คือนิวชัยโยภาพยนตร์ อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งทางช่องเราก็ได้ติดตามมาสักพักแล้วนะครับ ทางหน่วยของนิวชัยโยภาพยนตร์นี้ก็จะไปฉายที่ไหนก็จะมีการพากย์สดๆนะครับ เป็นภาษาพื้นบ้านของท้องถิ่นแถบอีสานใต้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาส่วยภาษาเขมรภาษาลาวนะครับ ซึ่งก็ ทางช่องก็ได้ดูมาหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ ทำได้ดีนะครับ เวลาพากย์ก็สนุกสนานนะครับ ตามสไตล์ภาษาพื้นบ้านของเรานะครับ คลิปประกอบในวันนี้ก็ขอขอบคุณสราวุธเรดิโอนะครับ โดยยิ้มสิงห์บางลำพูนะครับ ที่ให้เสียงพากย์ ภาษาต่างๆนะครับสำหรับหน่วยนิวชัยโยภาพยนตร์ แล้วก็ทางเพจหลักนิวชัยโยภาพยนตร์นะครับ ที่เราได้นำคลิปภาพในอดีต แล้วก็ภาพปัจจุบันมา รวบรวมเป็นคลิปในวันนี้นะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โดยภาพ นี้ก็จะเป็นภาพเก่าๆนะครับ สมัยที่นิวชัยโยยังใช้ในระบบฟิล์มอยู่นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบ ตู้แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าตู้ผีเสื้อนะครับ ก็ยิ่งใหญ่อลังการดีทีเดียวนะครับสำหรับนิวชัยโยภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ภาพในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ ใหม่นะครับ ตู้ลำโพงเครื่องเสียงนะครับ จัดในแบบใหม่นะครับ สวยงามอลังการนะครับ นอกจากนี้นิวชัยโยภาพยนตร์ก็จะมีดีเจนะครับ มาคอยให้ต้อนรับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ ให้ขาเดินได้เดินกระจาย ก่อนชมภาพยนตร์กันด้วยนะครับ สำหรับนิวชัยโยภาพยนตร์ในปีนี้ก็ได้เตรียมหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับ เจ้าภาพกันเยอะมากนะครับ ถ้าไหนที่ชื่นชอบหนังพากย์ภาษาบ้านๆสดๆ หรืออยากจะดูหนังใหม่ๆนะครับ อย่าลืมติดต่อนิวชัยโยได้เลยนะครับ ซึ่งทางช่องก็ได้ทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้างานปีนี้ก็อย่าลืมกันนะครับ สำหรับคลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลง นิวชัยโยภาพยนตร์อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงจริงๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ